ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พักที่ชาเล่ฮิลล์รีสอร์ทเขาใหญ่ เด่นชัดเลยนะครับ ป้ายตัวเบ้อเริ่มเลย ทางเข้ากว้างขวาง ด้านหลังเป็นเขาใหญ่นะครับ บรรยากาศดี ติดต่อที่พักที่นี่แล้วก็เข้าไปข้างในกัน
นอนเขาใหญ่อยู่
ชาเล่ฮิล ปู่นอนหลับสบายดี วิถีลาวดูดิ วิถีชนบท
ลงกล้อง
หกโมงสิบห้านาทีแล้ว มาลูกมา โอ้โหเดือดครับ ชาเล่ฮิลล์รีสอร์ทเขาใหญ่ อ้วกเต็มโถอยู่ปูเป็นคนล้าง นี่ครับเสียงนกร้องธรรมชาติดีมากเลย เหมาะสำหรับที่จะ มาพักผ่อนหย่อนใจ
นั่งชิงช้าเลย
ครับผม
น้ำเย็น
มีเบียร์มาตั้งจิบเย็นๆ คืนวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราพักที่นี่ครับ บ้านสายรุ้ง ที่ชาเล่ฮิล เขาใหญ่ บรรยากาศดีครับ ร่มรื่นเย็นสบาย มีเสียงนกร้องเป็นธรรมชาติดีมาก อยู่บริเวณหุบเขาที่เรียกว่าเขาใหญ่ ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นที่ที่มีบรรยากาศดี ติดอันดับโลก นั่นก็คือ บรรยากาศดีติดอันดับที่เจ็ดของโลกเลยทีเดียว ชมทุกๆมุมครับ บรรยากาศตอนนี้ดีมาก บ้านสายรุ้ง
นี่มันลูกอะไรให้มันเก็บได้เยอะเลย
บรรยากาศดีครับไปยก อย่าไปเก็บของเขาอย่าอย่าอย่า ท่านผู้ชมและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่อำเภอปากช่องนะครับ ออกจากตำบลหมูสีมานิดหนึ่งอยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอวังน้ำเขียวชาเล่ฮิล บรรยากาศดีมากครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ